สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมาที่ ศูนย์ Honda Safety Riding Club นะครับ มาที่ พอดีผมมาทำการลงทะเบียนนะฮะผมมา ลงทะเบียนทดสอบขี่รถนะครับมาลงทะเบียน CB 1300 Super 4 แต่บังเอิญว่า Super 4 ไม่พร้อมใช้งานนะครับ เลยลงทะเบียนเป็น CB 500X แทน แต่ว่าเมื่อกี้พอเข้างานนะพี่เขาบอกว่าสามารถเล่นได้มากกว่านั้นอีก ก็โอ้จัดไปฮะ อยากเล่นอะไรเดี๋ยวก็ต้องดูแบตกล้องก่อนนะครับ โอเคมา วันนี้เรามาเล่น CB 500X นะครับ แต่เสียดายคันนี้เป็น 3.0 นะครับตัว 3.5 ไม่มีนะครับ แต่อาจจะมีได้เล่น CBR 500 ตัว 3.5 แทนนะครับ ดูดิ เป็นยังไงวะ feel touring คล้าย TRK ครับ ถือว่าพลิ้วนะ ถ้าขี่ CB 500X แหม่มันเหมือนกันแฮะ แรงบิดใจได้นะครับ แต่มันก็ไม่ขนาดมือเท่าไหร่ มันช่างรุนแรงขนาดนี้วะ เขาใช้เกียร์ผิดประเภทผม บาน โอ้ไม่เหมาะกับการเทโค้งเท่าไหร่ โอ้โหแรงเกินไป ไม่อยากนึกสภาพนะถ้าเป็น 3.5 จะเป็นยังไงแต่แค่ว่ามันเป็น upside down นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปลองคันอื่นต่อดีกว่าหวังว่าแบตเตอรี่คงจะพอใช้นะ ได้แล้วเริ่มคล่องแล้วเริ่มคล่องแล้วนิดเดียว